ยังไม่จบวิชาปีหนึ่ง
เวลาย้าย
โอเคครับ
ทำไมเวลาเราย้ายตัวเลขไปอีกฝั่งเนี่ยเวลาแก้สมการเนี่ย สมมติจากบวกเนี่ยทำไมต้องย้ายไปอีกฝั่งแล้วเป็นลบนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบนะครับอันนี้ก็จะมาดูกันครับว่าทำไมครับ ต้องบอกเลยจริงๆแล้วนะครับ
ครับผม
มันไม่ใช่แบบเราย้ายอะสมมติเราย้ายเลยเราทำเราเห็นเนี่ยเราก็แค่ทำเราก็ย้าย5ไปลบแล้วก็เป็น8ลบ5เท่ากับ3เราก็เลย x เท่ากับ3เราก็ถูกสอนมาตลอดว่าแบบเจอบวกให้ย้ายเป็นลบเจอลบให้ย้ายเป็นบวกเวลาแต่จริงแล้วครับ
ด่าดิด่าดิด่าดิ
ไม่ด่าเออจริงแล้วเนี่ยมันคืออย่างงี้ครับสมมติเนี่ย คือจริงแล้วอะเราไม่ได้ย้ายไปลบเว้ย จริงแล้วคือเราลบ เอาแบบไอ้ตัวที่เราย้ายไปเนี่ยลบทั้งสองข้างอย่างงี้นะครับผมพูดอะไรงงมาดูเลยครับก็คือเอา 5 บวก
เป็น x ลบห้า
x ใช่ป่ะ จริงแล้วเราลบ5ทั้งสองฝั่งของแบบสมการครับของไอ้เนี่ย นี่ใช่ไหมครับแล้วเนี่ยครับดูความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับไอ้5เนี่ยก็โดน5นี้ลบไปปุ๊บก็ปึ้งปึ้งมันก็เลยเหลือเป็น x เท่ากับ8ลบ5นะครับเท่ากับ3ครับ อันนี้ก็คือพิสูจน์นะครับว่าแบบ ทำไมเวลาเราเจอบวกเนี่ยต้องย้ายไปเป็นลบนะครับ ก็ประมาณนี้เข้าใจ
อันนี้ต้อง
คือเรา
ไหมผู้ใหญ่
เข้าใจ
ไม่ได้
ต้องเห็นภาพด้วยนะฮะว่า
นะครับ
สมมุติเรามีก้อนสองก้อนเท่ากันอ่ะคือถ้าเกิดเราบวกสองถ้าเกิดเรามีลังสองลังอ่ะที่ใส่น้ำเท่ากันอ่ะเราไม่รู้มันเท่าไหร่แต่มันใส่น้ำเท่ากันอ่ะแล้วเราเติมน้ำไป
อ่า อ่า
เออ
3 ลิตรอ่ะ ต้องเข้าใจว่ามันต้องยังเท่าเดิมมันต้องยังเท่ากันอยู่ผู้ผิดมันต้องยังเท่ากันอยู่
มันก็ต้อง ไม่เท่าเดิมเสมอ เออ
เพราะเรากระทำมันด้วย action ที่เหมือนกันเป๊ะโดยที่
ครับ
มันก็คือก้อนเดียวกันเป๊ะมันแค่แสดงรูปแบบออกมาไม่เหมือนกัน
เช่นต้องเข้าใจก่อนเช่นสมมุติ5บวก x เท่ากับ8นะครับไม่เราสมมติกับ
อ่า
3ก็เท่ากับ3ใช่ไหมคุณผู้ใหญ่
ถูก
สมมติผมบวก2ข้างนี้ เนี่ย สมมติถ้าผมบวก2แค่ข้างนี้ข้างเดียวเนี่ย ไม่ยังเท่ากันอยู่ไหมคุณภู
ไม่เท่า
แต่ผมต้องทำไงให้มันเท่ากัน
บวกสองอีกข้างหนึ่ง
เออก็บวก2อันนี้ปุ๊บ มันก็เท่ากันละ
คือเราไม่ได้ย้ายห้าไปถูกปะ
ไม่ใช่ครับเราแค่บวก เราแค่ลบ5ออกจากทั้งสองฝั่งเข้าใจไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค
ก็เท่ากันละ get ยัง get ปะพอ get อยู่ไหม
อ๋อมันคือการนำให้เหลือแต่ x ไม่ใช่เอาไอ้ตัวหน้า x ไปลบนะ
ใช่มันคือไม่คือมันคือการลบทั้งสองข้างเพื่อกำจัดเพื่อเอาไอ้ ตัวที่แบบไม่ใช่ x ออกอะคือจริงๆแล้วเราแค่อยากแก้ให้มันเหลือแบบเป็น
อ๋อโอเคโอเค
x เท่ากับอะไรสักอย่างนึกไหมเพราะเราอยากรู้ค่า
อ่า
x อ่า ไอ้ผู้ใหญ่ลอง stream จอดิแล้วมึง stream Paint ให้กูแล้วลองทำเป็นการคูณดิ
ได้ได้
ว่ามึงเข้าใจจริงไหม สมมติ x ส่วน2เท่ากับ4อย่างเงี้ยมึงพิสูจน์แบบให้กูดูดิ
ว่าไงมัน
บะหมี่อะได้แล้วรอหมูกรอบ10 นาที
เออได้ได้
เดี๋ยวค่อยราดน้ำแล้วกัน
มึงลองดิ
เออเออเออแป๊บนึงเดี๋ยวนะเปิด
นะบะหมี่
อืม
เพนแบบ
อืม
โอเคมา
สมมติ x ส่วน2เท่ากับ4มึงลองเขียน
x ส่วนสองเท่ากับสี่ใช่ป่ะ
มึงทำไงมึงจะหา x ไง ทำไมเขาต้อง ทำไมต้องคูณ2ทั้งสองข้างวะไอ้ภู ในความคิดมึง
ก็มึง เพราะว่าเราจะให้ไอ้ x เนี่ยมันส่วนสองอยู่ถูกป่ะ ปึ๊บ ทีนี้พอเราใส่สองเข้ามาแล้วสองคูณมันก็สองตัวก็ตัดกันฝั่งนี้เราจะได้
อืม
x ปึ๊บ ไอ้ฝั่งนี้พอใส่สองเข้าไปมันก็ได้เป็นแปดทีนี้เราก็จะเหลือแค่ x เท่ากับแล้วก็แปด
อืม อืมแล้วแบบเอา สมมติถ้าสมมติเป็นเขียน x เท่ากับ2ส่วน2เท่ากับ4ดิ
x อะไรนะ
x ส่วน2เท่ากับ4
อ่ะ
ถ้าผมบวก ผมเอา x ส่วน2ไปบวก3เนี่ยแล้วก็เอา4เนี่ยไปบวกที่ด้วย3เนี่ย ทั้งสองข้างยังเท่ากันอยู่ไหม
ก็คือ
ลองคิดมาจินตนาการอย่าเขียนอย่าเขียนจินตนาการ
x อ่ะโอเคโอเค
ใช้สมอง x บวกสมมติ x ส่วน2เท่ากับ4เนี่ย
อ่ะ
แล้วถ้ามึงบวก 3ทั้งสองข้างเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่ไหมสองอย่าง
บวกด้วยสาม เท่ากันอยู่ดิเท่ากันอยู่ดิ
เพราะอะไรมึงลองพูดเลยมึงอย่ากลัวผิดเว้ยมึงพูดมาเลยเว้ยที่มึงคิดอะ
อ่ะก็ถ้าเกิดไอ้ผลของ x บวกสอง x ส่วนสองเท่ากับสี่น่ะ x เป็นแปดเนี่ยเท่ากับว่าไอ้ค่า x ไอ้ค่า x เนี่ย มันก็เท่ากับสี่ถูกป่ะแล้วพอ x
x ส่วน2 เท่ากับ4ดิทั้งก้อนนั้นดิ
อ่ะ เออไอ้ทั้งก้อนนั้นมันก็เป็นเท่ากับสี่ทีเนี้ยพอบวกสามเข้าไปอ่ะทั้งสองก้อนเว้ยมันก็จะเท่ากัน
เออ โอเคก็พอเข้าใจขึ้นละผมว่า อันนี้เข้าใจไหมภูมิ คุณภูมิครับ
เอ
ผมว่ามันแบบเหมือนมันจำปะ
เออ
ใช่ปะผมรู้สึกอย่างนั้นอะ
อ่ะ x บวก6ส่วน2เท่ากับ9 x เท่ากับเท่าไหร่ เขียนโจทย์ครับเขียนโจทย์อ่า
x บวกหก
เออ
ส่วนสองเท่ากับ เก้า
คิดในใจ
โอเคคิดในใจนะครับอ่า
อะไรไม่มึงอย่าคิดว่าแบบย้ายสองไปคูณแล้วย้ายหกไปลบเนี่ยหรอกปะมึงต้องแบบ
อ่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวเลขอะไรวะที่มันแบบได้มึงลองคิดว่าลองคิดในแง่ว่าอะไรอะไรที่มันได้ออกมาเป็นอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้เลย ไอ้ที่บวก6ส่วน2แล้วได้9
โอเคโอเคเอาที่บวกหกส่วนสองแล้วได้เก้าใช่ป่ะ อ่าโอ้เชี่ย
12อะ เอาใหม่ดิ
เฮ้ยทำไมทำไมคิดกันเลยครับ
ก็แค่คิดก็แค่คิดให้เร็ว ก็แค่แบบ
โอเค มาเอาใหม่
จริงแล้วมันคือย้ายข้างเร็วๆในหัวป่ะไอ้ภูมิคิดได้อะ
ไม่ถ้าเกิดลองแบบ อืมพูดให้เห็นภาพยังไงดีวะอ่า
คือมึงคิดยังไงไอ้ภู
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเป็นโจทย์ต้องเป็นโจทย์ต้องพูดออกมาเป็นโจทย์เว้ยต้องแบบถ้าเกิดเรามีผลไม้
อ่ะ
อ่ามึงลองแต่งโจทย์ผลไม้ดิ
ผลไม้โอ้โหยากเลยว่ะนึงขอเขียนเป็นสมการให้มาก่อนนะ
มี มีเนื้อ
ถ้าเกิดเรามีผลไม้อยู่ลังอยู่กองหนึ่งใช่ปะเราไม่รู้มีกี่ชิ้นนะ
อ่า อ่า
เราเอาไปขายนาย A 30ชิ้น
อ่า
หลังจากนั้น นาย B มาขอหนึ่งในสามของผลไม้ที่
ครึ่งหนึ่ง เออครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งในสามที่เหลือไปอ่ะ
เหลืออยู่ไป
และเราเหลือผลไม้30ลูก
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกเรามีเท่าไหร่อ่า
แป๊บนึงนะ
คือเขียนเป็นคำเลย
เรา อ่า
นาย เรามีผลไม้กองหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ผลไม้
ให้
x มีผลไม้
X ชิ้น X ลูก X ลูก
x ชิ้น x ลูกพูดเรามีผลไม้ x ลูก
ให้นายเอ
เราให้นาย A ไป5ลูก แล้วก็
โอเค
แบ่งให้นาย B ไปเป็น1/3ของกองของที่เหลือ สุดท้ายเราเหลือผลไม้30ลูก
อ่า โอเคมา
เรามีผลไม้กี่ลูก ตอนแรก
โอเค โอเค
คุณว่ามันผมว่าคุณว่าไอ้ผู้ใหญ่แก้สมการเป็นไหม
มึงคิดได้เท่าไหร่เนี่ยไอ้ภู
85
95ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยลบเนี่ยเหรอโทษโทษโทษขอโทษ
ย้ายเป็นบวกนี่ไงเพราะมึงยังท่องไงเนี่ยเพราะมึงยังการที่การท่องจำว่าอะไรนะ ย้ายลบไปเป็นบวกไงทำให้มึงทำผิดเนี่ยทั้งที่ความจริงแม่งแบบ มันคือความรู้สึกอะมันคือแบบ
นี่คือพวกมึงทำมันจะเป็นความเคยชินอะนะ
เรียกอย่างนั้นก็ได้
ลองเขียนทีละบรรทัดเลย
อ่าอืม ไอ้เหี้ยมันไม่มีลบที่มันใหญ่กว่านี้หรอวะ
ปรับข้างๆได้ มัน control A delete ได้
เรา save โอเคมา ต่อต่อต่อ
หมดแล้วปะเดี๋ยวนะต้องแต่งโจทย์เพิ่มปะ คิดก่อน เอ้ยลองโจทย์สอง
กูมีเนื้ออยู่
โจทย์สองตัวแปร
xg
ลองโจทย์สองตัวแปรเลยเปล่า
อ่า ได้ อะไรกำลังสองบวก x กำลังสองบวกนะ
อ่ะสมมุติ อ่า อะไรอ่ะ ที่ร้านอาหาร A มีหลอดอยู่ เอ้ยที่ร้านอาหาร A กับร้านอาหาร B มีหลอดรวมกันอยู่500แท่ง เอ้ยไม่เอา500แท่งเอาเป็น W แท่ง แล้วก็
อ่า
อะไรต่อดีวะหนึ่งในสามของนาย A
ของร้าน A
ของร้าน A
อ่า
คิดเป็น
เรียกว่าไงวะเพราะกูนั่งสอนผู้ใหญ่ ปูพื้นฐานใหม่
1/9
ทำไมหนึ่งเดี๋ยวนะ
อะไรวะเนี่ย
หนึ่งส่วนสามของ
คิดเป็น 1/9ของนาย B
1/9ของร้าน โอเค
อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ใช้ Word พิมพ์
โอเค
แล้วก็อะไรต่อดีวะ อืม อืม เท่านี้นะเท่านี้น่าจะได้แล้ว หาว่า นาย A
กับ B
เอ้ย เออมีหลอดกี่ W แท่ง
โอเค
ฮะอันนี้โจทย์ที่อะไรเนี่ย
ทำไม ก็พวกกูก็ไอ้ภูมิคิดมาขึ้นมาเมื่อกี้อะ
ไม่ได้หา W หาว่า A กับ B มีกี่แท่งในรูปของ W
โอ้โห
มีหลอดลงมาเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ A มีกี่ A มีกี่แท่ง B มีกี่แท่ง ในรูปของ W
โอเค โอ้เฮียอะไรเนี่ยโอเคมา
คือไงเป็น W เท่ากับอะไรสักอย่างหรือว่าเป็น A เท่ากับอะไรสักอย่าง
ไม่เป็น A เท่ากับจุดจุดจุด W
เออ
เฮียอันนี้กูเบนเดสเลยนะเนี่ย A
1/9 1/9โจทย์เป็น1/9เอ้ย1/3กับ1/9นะโจทย์อะ ก้อนแรกเป็น1/3ก้อนสองเป็น1/9นะ
โอเค เฮีย ความโรคจิตวันนี้ระบายของทางโจทย์ได้ดีอย่างนี้กูชอบ ว่าไงแม่ โอเคโอเคแป๊บนึงขอ5 นาที
A กับ B มีหลอดรวมกัน W เฮ้ยกรเข้าแล้วก็ออก แม่งเข้าผิดแน่เลย
เรียกกูมาถูกทางเหรอวะช่างมัน
ไม่ถูก
โอ้โห
ไอสัตว์มึงอ่านภาษาไทยดีไอสัตว์สติ
อ่ะทีละประโยคเลย
อ่านดีๆ
อ่า
A กับ B มีหลอดรวมกัน W แปลว่าอะไร
ไม่
A บวก B
อ่า
เท่า W
อ่าแล้วไงต่ออ่ะประโยคถัดไป
อ่ะ หนึ่ง ต่อไป
1/3 A เท่ากับ1/9 B
อ่ะ
เออ
และ A เท่ากับอะไร A ในรูปของ W
A เท่ากับW ลบ B
แล้ว B เท่ากับอะไรอ่ะ
W ลบ A
ไม่เผื่อ เออ
<laughs>
โอ้ fuck
เวลา ทำแบบเนี้ย <laughs> เวลาทำแบบเนี้ยคือเราจะพยายามให้ตัวแปรเอ้ยสัมประสิทธิ์อะไปสัมประสิทธิ์เข้าใจเขาว่าสัมประสิทธิ์ไหม
เออ
ไปอยู่ฝั่งอื่นให้หมด และให้ A อะสัมไอให้เขาเรียกว่าอะไรวะ expo
เออ
ตัวแปรอะตัวแปร variable อะ
เออ
อยู่ตัวเดียวแล้วค่อยแทนค่าไป
เออ ก็คือให้เหลือแค่ไอ้เหี้ยตัวโดดๆอยู่ตัวเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเราอยาก
<laughs>
หาอะไรในรูปอะไรอะ
อ่ะ
โอเค เฮ้ยกูขอสัก10 นาทีได้ไหมหนูไปนั่งทำตอนแดกข้าวเว้ยขอนั่ง
ไม่ทำตอนนี้เลย1 นาทีเสร็จแล้ว
ไม่ทำตอนนี้เลยทำตอนนี้เลยทำตอนนี้เลย
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
เออไอสัตว์อันนี้คือแบบน้ำจะแตกแล้วนี่คือจู่มึงเริ่มกระตุกแล้วเนี่ย
เชี่ย
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยไอสัตว์อันเนี้ย เดี๋ยวมึงกระตุกแล้วเพื่อน
ไอ้กรนี้พวกกูอัดคลิปสอนอยู่เดี๋ยวลง YouTube
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันสุดท้ายมันก็จะเหลือไอ้เหี้ย
แล้วไอ้จูกระตุกกูต้องลงด้วยเหรอไอ้ภูมิ
ลอง
ไอ้เหี้ยสุดท้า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 ยไอ้เหี้ยไอ้ถ้าทำอย่างนี้ต่อสุดท้ายมันจะเหลือไอ้เหี้ย A กับ B ใช่ไหม
อ่ะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะแมทลากหญ้าไอ้ภูมิ
<laughs>
แมทลากหญ้าเอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งคิดชื่อคลิป ไอ้เหี้ย
ไม่
คุณ
อะไรนะ
ให้
ถูก
อ่ามึงต้องจัด
ลบเอาให้เหลือแค่สองบรรทัดบนก่อนลบให้หมดเหลือแค่สองบรรทัดบน
ให้ A เท่ากับอะไรสักอย่างวะ ลบลบลบ
อ่า
อ่า
อันนี้คือสมการที่โจทย์อันนี้คือสมการที่โจทย์บอกมานะ
เออ
อ่า
อ่า
แล้วมันต้องเอามาสักอย่างให้มันมาซิงก์กันอ่ะ ให้มันซิงก์กันอ่ะสองอันเนี้ย
อ่า โอเค
เออ
เดี๋ยวนะ
ให้มันจิกกระดือกันอ่ะ
เอออ่ะกูจะบอกให้นะว่าเรามี A กับ B ใช่ปะ
อ่า
ในสมการล่างนะเรารู้ว่า A กับ B อ่ะมันแบบสมมติถ้าเกิดเปรียบเป็น
อ่าฮะถูก
น้ำที่ใส่เป็นถังที่ใส่น้ำอยู่เรารู้ว่า ขนาดความสูงระดับน้ำอ่ะมันต่างกันเท่าไหร่
อ่า
ใช่ปะ แบบปริมาณน้ำมันต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรารู้ได้จากสมการนี้ใช่ปะแล้วเราก็รู้อีกว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำเต็มแล้วเทรวมกันอ่ะมันจะเป็นเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วทีนี้พอคือเราต้องทำยังไงต่อคือเรารู้สัดส่วนแล้วเราแค่เอาสัดส่วนกับเข้าไปแทนในของแบบก้อนใหญ่ๆอ่ะ คือมึงต้องลดตัวแปรก่อนอย่างแรกตอนนี้เรามี A B ใช่ปะ
W
แล้วก็ W อ่ะ
อ่า
แล้วมึงคิดว่าคำตอบจะอยู่ในรูป W ใช่ไหม คำตอบเพราะกูกำหนดไว้ให้ตอบมาในรูป W ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะแปลว่ามึงว่าสมการไหนคือสมการที่ต้องเอาไปหาคำตอบ
เอางี้ผู้ใหญ่
สมการบน
เปลี่ยน W เป็นตัวเลข แล้วเราหาค่า A
อยากให้มันกูอยากให้มันเข้าใจตัวแปรไอ้กรณ์ ปะแล้วอย่างงี้มันจะเข้าใจเหรอวะ
เข้าใจดิ
อ่ะสมมติ W เป็น10เงี้ยมึงจะหายังไง
อ่ะ
เออ
อ่า W เป็น10ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ
เออ
ก็เปลี่ยนก็ย้ายแค่เนี่ยย้ายไอ้ตัวหน้า A อ่ะให้เป็น A เท่ากับ B ใช่ป่ะแล้วก็เอาขึ้นไปเอา A เอาไอ้ค่า B นะที่ crack ออกมาแล้วแล้วก็ไปแทนค่าไปแทนใน A เนี่ย
เอาวนมึงจัดวนแล้วเอาลงไปแทนล่างไม่ง่ายกว่าเหรอเพื่อน
ไว้อ่ะผู้ใหญ่ทำได้ตัวเลขเท่าไหร่
อ่ะมึงหา A กับหา B ให้กูหน่อยดิสิ
ใช้เป็น10อันนี้นะ
เฮ้ยมึงทำไปแล้วเอาคำตอบให้กู Green.
อ่ะ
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 ทีนี้ A เท่าไหร่
อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
2.5
แล้วลองเปลี่ยน10เป็น W อ่ะ
ลองดูภาพกลับไปเปลี่ยน10เป็น W
ลบลบด้านขวาแล้วเปลี่ยน10เป็น W
โอเค
ลบทุกอย่างที่ทำอะ
อ่ะทำไง
มั่นใจมั่นใจ สนุกกว่า
เหี้ยละ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดแทนใน A เท่ากับไอ้เหี้ยที่เข้าไปมันก็ได้เท่าเดิมปะ
เขามึงทำมาผิดไง
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ลองต่อไปลองแบบอย่าถามแล้วแบบค่อยๆค่อยๆทำเองอะ
เออไปกินแล้วไปกินแล้วไปกินแล้ว ผิดหมดแล้ว